จบกันด้วยดีครับ ครูไพบูลย์และกระต่ายถอนฟ้องเอ๋มิราจากรายการโหนกระแสแล้ว ลั่นอโหสิกรรมอภัยทาน จากกรณีที่เอ๋มิราได้ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส และได้พาดพิงไปถึงครูไพบูลย์แสงเดือนและกระต่ายพรรณนิภาจนเป็นเหตุให้ถูกฟ้องหมิ่นประมาทนั้นนะครับ วันนี้ศาลให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจาตกลงกัน และได้มีการขอโทษปรับความเข้าใจกันไปที่เรียบร้อยครับ ครูไพบูลย์เองก็ได้ถอนฟ้องเอ๋มิราแล้ว ส่วนเอ๋มิราก็ได้ออกมาโพสต์แจ้งถอนฟ้องครูไพบูลย์ผ่านทาง Facebook เช่นเดียวกันครับ โดยเอ๋มิราได้โพสต์เอาไว้ว่า ตามที่เอให้สัมภาษณ์ออกอากาศในรายการโหนกระแส ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีสีช่อง สาม กล่าวพาดพิงโจทก์ทั้งสอง นายไพบูลย์แสงเดือน และนางสาวพนิภาแสงเดือน อันอาจทำให้บุคคลทั้งสองเสียหายนั้น ทั้งสองฝ่ายได้ขอโทษตกลงกันได้ ไม่ติดใจดำเนินคดีต่อกัน และโจทก์ทั้งสองขอถอนฟ้องจำเลยไปจากศาลจังหวัดเลยแล้ว หลังจากที่เอมิราได้โพสต์ออกไป ครูไพบูลย์แสงเดือนได้แชร์โพสต์นี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ทุกคนต่างทำมาหากินตามทางของใครของมันต่อไป อโหสิกรรมอภัยทาน